สวัสดีครับ สายญา โนนสังครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้มาหาลุงลาวครับ อยู่คลองมอนครับผม ถ้าผู้ใดเบิ่งก็จำได้แล้วครับผม มาเยี่ยมลุงลาว ลุงมายกอยู่คลองมอนครับผม ลุงลาวสิหมานบ่มื้อนี้ พามาเบิ่งครับผม บรรยากาศโดยรวมครับผม เดี๋ยวสิไปติดตามครับว่าลุงลาวสิหมานบ่ครับผม นี่นะครับ ลุงลาวจะพาชมบรรยากาศรอบๆ ครับ ลุงลาวก็มาหากินอยู่คลองมอนนี่ประจำครับผม เสาร์อาทิตย์ว่างลาวก็มาคลองใหญ่ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งคลองใหญ่พี่น้อง ติดตามลุงลาว ลาวก็มาโดนเติบแล้วครับผม ลาวว่าปลาบ่ทันได้แล่นอยู่ มันครึมๆ แดดๆ อยู่
ตอนเดือนกุมภาเนี่ย ว้า เกี่ยวไหนก็หลายๆ นะ
ไปครับผม ติดตามลุง
ประมาณในนี่หลายอยู่ 20 โล เดียวมันเอาออกยากนะ นี่บ่มีว่าตั้งเดือนนี้มาเงียบ มื้ออื่นเนี่ยแล้วเขาปล่อยน้ำ มันเสียปลาเนี่ย น้ำมันเสีย น้ำเน่า
มีขายของพร้อมครับ พายเรือกำลังมาย้ายแล้ว ไปครับพี่น้อง ไปครับผม มาลุ้นนำลุงนำกันครับ เฮ้ย มาแล้วครับ โอ้ย ปลาค่อครับ ปลาช่อน ปลาช่อน นึกว่าจะไม่มี ไอ้ช่อนใหญ่ ช็อตเด็ดเลยครับ บักช่อนใหญ่ครับพี่น้อง โอ้
เอาปลาโดมันกัดไปแล้ว ปลาโด
โอ้ ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่พี่น้อง โอ้ย ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่
โล ช่อนตัวเมียนั่นนี่
ตัวนี้ไข่เด้อพี่น้อง ตัวเมียแน่นอน
ตัวเมียท้องป่อง ป่อง
แม่น
หัวแหลมๆ เนี่ยแม่นเอา มันเป็นคนนะ หัวแหลมมันคน
โอ้ย พี่น้อง บักวานบ่ได้ปลาค่อครับ ฝีมือครับ ฝีมือครับ
ยังเงียบๆ อยู่
นี่เป็นเงียบๆ นึกว่าจะบ่มีปลาดอก ครับผม ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วพี่น้อง เขาใหญ่ กำลังจมอยู่ ว่าท่านได้มีปลาแล่นครับพี่น้อง ของธรรมชาติพี่น้อง ใหญ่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  ตัวแม่ไข่พร้อมพี่น้อง
กิโล
ควรดอก
เขาไปแจกเขาอยู่ แจกเขาไปหลอกเอาเงินเขา
แจกเขาก็มี
เขาจะได้เก็บเงินไป 150 บาท ไปคนละครึ่ง ไปซื้อเขา 300 เขาออก 11 บาท 30 สตางค์ 38 ตังค์ ง่ายโพด ของเราเขาบ่ประกาศ ประกันราคาไว้นะ ห้ามว่าเท่านี้เท่านี้เขาบ่ประกาศ เวลาชาวบ้านงักๆ ไปนะ คุ้มบอกเขาไว้ เขาบอกเขา ปล่อยเขาขึ้นราคาแล้วเขาไปบอกเขา เขาก็บ่ลง
เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว
ตัวผู้ด้วยนี่ นี่แหละมันเข้าทีละหาตัว หาตัว สี่ตัว หาตัวอยู่หัวมุม โอ้โห
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วเนาะ
ตัวผู้มาเป็นฝูงเลยเขาบอก
แดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง
พอได้จับมัน ไอ้กระเจียวปิดออกมา พ่นเหงื่อออกมาครับ แต่ก่อนลุงก็บ่ฮู้จักว่าตัวผู้หรอก แต่เขาบอกเขาว่าตัวผู้มันเหี่ยวไปแบบนี้มัน
เหี่ยวปีดออกแล้ว ถ้าจับตักขึ้นมาเหี่ยวเลย
ขี้กิเลคือของแมวเนี่ย เห็นแล้วว่าตัวผู้ เอาหูจักก็สังเกตตอนนี้ว่า
ปลาจะได้นี่ว่ามันบ่ไหลไปบ่ จุ่มลงนี่ก็ได้ตัวลุง เออ ติดสายไฟ <laughs> อันนี้เขย่านี่แตกออกบุ้ม
หามองเอาลงมองนี่ได้กินอยู่ แต่ว่ามันหาม แต่ว่ามัน
ตัวงามพี่น้อง
มันบ่ว่าเท่าไหร่หรอก แต่ว่าพอ
สีชมพูตัวผู้อะ
เจ้ากระโดดเขาอยู่นี่แหละ กระโดดป้องเลย ขึ้นมาสิคนละ กระโดดตามตะกอ
นะครับ ว่างเราก็มาหาอยู่หากิน เหลือกินเราก็ขายพี่น้อง พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ รุ่นพี่น้องรุ่น
ทีละสอง ทีละสาม เงียบ เขาบ่เก่งจริง เขาบ่มาปฏิบัติหรอก ไปหนึ่งหนหลังหน่อย
เฮ้ย มาอีกแล้วพี่น้อง เห็นตัวใหญ่เลย โอ้โห วานตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ปลานิลกลายพันธุ์ตัวนี้อ้วนขนาดพี่น้อง
ข้างดำ
ปลานี่ตัวนี้
ปกติมันจะเข้าหลายนี่ มันเป็นสิบเลย
แม่น มันไม่เป็นฝูงพวกนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้มันเนื้อมันแน่นเลยพี่น้อง เนื้อแน่นดีคือหยัง นี่แหละปลาพวกนี้ เนื้อแน่นดี
ปลานิลกินบ่ได้ติดมันนะเนี่ย นี่ปลานิลกับปลานี่หาง
ปลาพันธุ์นี่พันธุ์ใหม่พี่น้อง เนื้อแน่น เนื้อฟูคักกับปลาทะเล คล้ายๆปลาทะเลก็ว่าได้
ต่อไปปลานิลบ่มีแล้ว มีแต่ปลาแน่เนี่ย
เพราะว่ามัน ไปพี่น้องดูนำกัน ยกขึ้นมาถ้ามีนี่เห็นตัวปลาเลยเด้อพี่น้อง แล่น
โอ้ย แล้วก็คือบ่ออกมา โดยอยู่ข้างในสีเขียวๆ กระจุมนี่นะ
ทั้งหนักปลาทั้งหนัก ทั้งบ่ถึง
แต่มันคือแต่ก่อนนี่ สะพานเตี้ยๆ บ้านเก่าแล้วเสร็จเท่านั้น บางทีเราถูกเก้า คนเฮามีหลาบ คือหวย 27 นี่กัน บอกซื้อ 27 27 ป้าก็ซื้อแต่ 27 บอกกลับบอกแล้ว อย่างนี้เราเม็ดนี่ กินหารักษาว่าหวย คนมักได้เนี่ยนะ มักหาปลา
แต่เอาบ่ได้ฆ่าเองเด้อ
ฆ่าเองเนี่ย เมียก็เมาเหล้า เป็นไปด่าหาว่าบาปหวย หวยออก 551 เนี่ย ติดทางวันที่ 1 ไปอยุธยากัน ไปอยุธยาวัดบางอนุโคน่ะ วัดหลวงพ่อปานน่ะ ลอตเตอรี่มันหวยออกแล้วนะลูก 441 เขาบอก เอ้ย 141 ตาเป้าซื้อเสริญมา
มาแล้วครับพี่น้อง โดดจ้องๆเลย
อ้วนเลยเนี่ย อ้วน
ตัวนี้อ้วน ตัวนี้สีแบบนี้นะครับ อ้วนดีครับ แน่นตึกเลย นี่ตัวนี้ แน่นดีพี่น้อง เนื้อแน่นดีคือหยังนี่
มันฝันเห็นแม่กวนอิมมาหาลอยอยู่บนอากาศ สีแขนตรงแขนตรงอันนี้สีชมพูนะ สวยสวย
จะโดนมาเทียนหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นก็ให้ลูกแก้วมาลูกหนึ่ง มีแสงยับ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  หัวก็ดีใจแล่นไปในฝันแล่นไปให้เซียนพระเบิ่ง มีทองคำแท้วะ ตื่นนอนเลยไปตีหวย 079 และ 709 เออ ฝนตก ตกเป็นหวัด
เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง โอ้ย โดดแล้วพี่น้อง งามงามครับ ฝนตกแดดออก
คู่เดียวกันนะสอง
เออ คู่เมื่อกี้แหละ พี่น้องกัน
พร้อมกัน
โอ้ งามพี่น้องเอ้ย อ้วนดี
4 ตัวโล
อ้วน อ้วน อ้วน
3 ตัวโล 4 ตัวโล
อ้วนอ้วนครับพี่น้อง
กำเต็มมือปุ๊บเลย
ตกปล่อยๆ ลุ้นนำกันครับ
ตอนนี้ลุงก็ลงนี่มันบ่ได้จักตัวลุง บิดปลาโดเขาไปทีนึงเขาแล้วก็ไม่บ่ได้
ฝนตกรินพี่น้อง รินรินริน อยู่ซื่อๆ ฝนตกใส่พี่น้อง <laughs> ว่ามันเสียงหยัง
เดี๋ยวก็หมดนี่ ว่าลูกมา ลูกเลิกงานมา พ่อ เดี๋ยวฝนไล่มา เดี๋ยวกลับบ้านเลยพ่อ โรงพยาบาลฝนตกเปียกหมดเลยนี่ มาใส่เสื้อกันฝนมา มาบ้านฝนบ่มี พ่อ ฝนตกที่โรงพยาบาลตกแรงนี่ พ่อเดี๋ยวตามมาเนี่ยเปียก แต่บ้านเฮาบ่มีฝน
เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง โอ้โห หม่องเก่าครับ มาอีกแล้ว หม่องเก่า หม่องเก่า เอาแต่อยู่หม่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย งามงาม ปลางามพี่น้อง ปลามีแต่ตัวงามเลย
บอกไอ้หยังอะ ไอ้อนุทิน อนุทินกระจอก
งามงาม
บอกว่าอิหยังอะ ไม่ต้องตรวจเยอะ ตรวจเยอะ ตรวจเยอะเจอเยอะ ตรวจทีละน้อย <laughs> แล้วมันก็บอก
ใส่กระเป๋าพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปฟ้อนกันพุ่น โอ้ เอาแต่อยู่หม่องนี้ก็พอแล้วลูก จำจุ่มอยู่นี่แหละเฮา
ง่ายเลยรัฐบาลอนุทินก็ตัว หมอปองก็อยากเป็นนายก นายกคนถัดไป
ไปพี่น้องไป
บางคนก็ได้เรียน บางคนก็ไม่ได้เรียน
ลุ้นนำกันลุง หมานหม่องนี้
เบิ่งฮู้อย่างนี้
อยู่นี่แหละลุง อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละเฮา ปลามันจะแล่นจะนี่นี่
ว่านั่งอยู่ก็ดวงจับเอาจับเอา
ไปพี่น้องลุ้นนำกันอีก สิมาอีกบ่ หม่องนี้สามตัวแล้วเด้พี่น้อง ฮึดฮึด มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หม่องเก่านี่ละ เอาแต่อยู่หม่องนี้ก็พอแล้วลุงเอ้ย
เดียวอยู่
เอาแต่อยู่หม่องนี้ก็พอแล้วพี่น้อง
ตัวสำคัญ
อยู่แต่รุ่นนี้แหละ มันอยู่นี่แหละลุง แถบนี้แหละ วนไปอยู่นี่แหละ มาอีกแล้วครับพี่น้อง หม่องเดียว ใส่มันงามพี่น้อง นี่แหละ ลุงก็เก็บใส่ถุง เดี๋ยวค่อยไปเททีเดียว
เวลาขอเจ็บก็บ่ขี้คร้าน
ทางเดียว ปื๊ดเดียว ปื๊ดเดียวลงอะนะ เอาซ่อนงวกเอา งวกเอา ไปพี่น้อง ลุ้นนำลุงเฮา หม่องเก่านี่แหละ ปื๊ด นาน
วันที่ 26 นี่ก็ มีไปแดกอะไรมาอ้วนนี่ อ้วนหายกูไม่กินอะไร บุหรี่กูก็ไม่ได้สูบ เหล้ากูก็ไม่ได้กิน กูออกกำลังกายกล้าม
ไปครับ มาลุ้นกันครับ
มีแต่คนอ้วน
ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้นะครับผม สายญา โนนสังก็ฝนตกพี่น้อง โอ้ย สวัสดีครับ